ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไฟฟ้า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่แนวด้านหน้านะครับด้านหน้าออกคอฝอนะครับตำรวจนะครับ เมื่อกี้ก็เกิดการปะทะกันนะครับระหว่างมวลชนกับเจ้าหน้าที่นะครับคอฟอนะครับ
น้องครับเดี๋ยวในระหว่างที่ผู้ใหญ่เข้ามาเจรจากับเจ้าพ่อหลักเมืองเรานั่งลงก่อนดีไหมครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเรานั่งลงก่อนครับพี่น้อง อ่า นั่งลงก่อนระหว่างนี้ผู้ใหญ่
ไปไหน ไปไหน
ว่าจะปกป้องประชาชนจะอยู่ข้างประชาชนหรือไม่ รู้เห็นแก่ของเส้นไหว
เนี่ยชุดเรานี่แหละอาชีวะมัน เมื่อกี้อาชีวะไม่ได้ปาสักคนเลยนะช่วยห้ามกันเมื่อกี้ ใช่นั่นแหละที่ห้าม อาชีวะไม่ปาสักคน
ตอนแรกเขาจะตีกันตรงเนี้ย
อืมพวกผมไงพวกผมไง ใช่อาชีวะเมื่อกี้ พวกเราช่วยกันห้ามเมื่อกี้ไม่ใช่ปาสักคนเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าจะตีพวกเมแฮมอ่ะ
มันมันมาจากนู่นมวลชนอ่ะมวลชนนะมวลชนเนี่ย พี่พี่จีนอ่ะ แต่เมื่อกี้อาชีวะไม่ได้ปาเลย ของเรานะชุดเรานะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้เป็นหลักฐานเดี๋ยวหาว่า
ชุดเราห้ามทุกคนเลยชุดเราอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อาชีวะแน่นอน
ถอนทีมที่
แต่ว่าปลามาจากทางเรา
มวลชนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้หญิงก็มีปลามาคนแก่ก็ปลา
ขวดน้ำก็ไม่สมควรจะปาจะบอก
ป้าป้า
ไม่ต้องการ
ยังปลาเลย ป้า
อยากจะอธิบายให้ฟัง จุดตรงนี้เราไม่สามารถเดินข้ามเท่าไปมากกว่านี้ได้แล้วเพราะว่าเข้าไปเป็นพระราชวัง ถ้าเดินเราผ่านจุดนี้ไปได้ หมายถึงอะไรเท่ากับว่าบุกรุกบุกรุกแล้วข้างหลังอะผมจะบอกให้หน่วยติดอาวุธอะอยู่ข้างหลังอะเพียบเลย เขาสามารถยิงเขาสามารถไม่ใช่แค่ถุงกระสุนยางกระสุนจริงเลยครับเขาต้องปกป้องพระราชวังเข้าใจไหมหน้าที่ของเขา เรามาได้เราจะมาล้านรอบก็ตามเราจะมาได้แค่ถึงแค่เท่านี้ จำไว้ ได้ไหม ไม้เมื่อกี้บอกให้มวลชนดันผมมองว่ามันผิด เพราะไม้ก็รู้อยู่แล้วว่าเรามายังไงเราก็มาได้เท่านี้ เท่ากับว่าต้องการให้เกิดเหตุปะทะ
ใช่
ซึ่งมันไม่สมควรจะให้เกิดเหตุปะทะ เราเจรจากันได้
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องการอยากได้อะไร
เมื่อกี้ที่จริงไม่น่าเลย
เอ่อเมื่อกี้เกิดเหตุปะทะมีการขว้างปาทั้งหินทั้งขวดนะครับแล้วก็ระเบิดและประทัดนะครับผมชี้แจงว่า อาชีวะ อาชีวะชุดผมทั้งหมดนะครับประมาณห้าสิบคนเราไม่มีใครปาสักคนนะฮะ ทั้งหินทั้งขวดทั้งอะไรสิ้นเราไม่มีปาสักคนครับเราช่วยห้ามมวลชนนะครับ
บอกประยุทธ์ด้วยว่ากูได้เหี้ยควย นโยบายต่างๆที่คุณออกมา บ้านผมนครศรีธรรมราชกรีดยางวันนี้ห้ากิโลยังซื้อหมูไม่ได้เลย
มีนักข่าว
สัญญาอะไร
ไปแล้ว ไปแล้ว
ผู้ชายนะไม่เอาข่าวนะเขาคนไม่ห
มีพยาบาลไปแล้ว
ก็เมื่อกี้ก็เกิดเหตุเกิดเหตุการณ์ปะทะนะครับ เกิดการขว้าง มีทั้งหินแล้วก็ขวดน้ำขวดแก้วนะครับแล้วก็มีระเบิดควันนะประทัดนะครับผม นะครับ
เขาไม่มา
พี่น้องประชาชนครับขอเสียงดังๆให้น้องอี้พยาวหน่อย
โอเคครับเขานั่นแหละ ยังยังยังไม่รู้ นักข่าวนี่คือนี่คือที่ของนักข่าว มาข้างหน้า คนส่วนมากดูจะอยู่ตรงนี้
ผู้ใหญ่มาเว้ย
เดี๋ยวประมาณนี้ ก็จะมี รถน้ำจีโน่นะประมาณ สองคันสามคันนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ใกล้แนวกั้นแล้วนะครับ
นี่ครับ
รุ่นพี่ดีใจเย็นแป๊บนึง
พี่ช่วยห้ามมาแล้วเมื่อกี้นะไม่ใช่ปลาคนเลยนะเมื่อกี้ เอาจริง
ไอ้หมอพี่มันไม่ปลานะมันมาทางนี้
ๆเมื่อกี้นะอาชีวะวันห้าสิบคนผู้ช่วยห้ามเมื่อกี้
ใช่
ห้ามไม่อยู่
มันจะมีมันจะมีตอนที่ประธานเมื่อกี้คือเลเซอร์แหละมันยิงอะไรกันใช่ไหม
ใครอยู่ครูใหญ่เนี่ย
มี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 
อยู่
นี่ช่วยช่วยห้ามแล้ว
กัน
แล้ว คือคนที่ป่าป้าอายุหกสิบอย่างเงี้ยคนมาป่าแก้วป่าอย่างเงี้ย
เออ
คือโอ้ ห้ามห้ามห้ามจนเหนื่อย
หินใช่ไหมโดนเมื่อกี้
หินนั่นทั้งหินทั้งแก้วมาหมดเลยเนี่ย เออพี่ก็เป็น
เดี๋ยวจะหาว่าอาชีวะปลาไม่มีปลาคนเลยนะ
คนนำอาชีวะแกนนำอาชีวะอยู่แล้ว
เรามาห้ามคนตอนนี้
ดูให้หน่อย
ครับ
หน่อยเรา
โอเคพี่สู้ๆเรา
เราช่วยหน่อย
เห็นนายชาวบ้านมานี่เยอะเลยนะ
ครับครับ
น้ำไม่น้ำ ไม่รู้มี
พี่เขาเป็นคนก่อตั้งอาชีวะอยู่แล้ว
ระเบิดมาแล้วเนี่ยในกระเป๋าผมเนี่ย ตำรวจก็มาน้อยไปเลยนะ
โอ้ยแต่แต่แต่ในวางไม่น้อยนะ
ในบางฝั่งเนี่ย
วัดพระแก้ว
ถามตำรวจที่หิวน้ำไหม
แค่เราจะขอไปตรงนี้นะ
มันมันอะไรล่ะ
วัดพระแก้วเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้เองเนี่ยศาล
ตรงนี้ใช่
นิดเดียวเอง
น้ำมาล้างออกมันไม่ดี
แค่แค่เข้าไปตรงนี้นิดเดียว
ครับผม ก็ตอนนี้ ผู้ใหญ่กำลังเจรจากับเจ้าหน้าที่คอฟอนะครับ น้ำปะ
ถ้าเราจะเล่นอีกแบบนึงก็ก็ต้อง
มีน้ำอยู่ป่ะ มีน้ำเปล่าเลย
ก็เคลียร์เลยกูไม่รู้เรื่องเลย ได้นะได้นะได้นะ ได้งั้นแหละ กูไม่ได้กูก็ยิงอ่ะ แค่นั้นแหละ ตอนนี้ถึงกูงั้นอ่ะ กูปั่นออกมาเว้ย
อาชีวะเราอยู่ตรงนี้ทุกคนนะครับประมาณห้าสิบคนนะครับ เราไม่มีไปสร้างความรุนแรงนะครับชี้แจงก่อนนะครับ
เฮ้ยทับเดี๋ยวจะตาหลุดไอ้เหี้ย
ก็ ด้านหลังผมนะจะเป็น พี่ๆเพื่อนๆน้องอาชีวะนะประมาณห้าสิบคนนะเราไม่มีใครที่ไปสร้างความรุนแรงปาสิ่งของอะไรนะครับเราอยู่จุดนี้ช่วยกันห้ามนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอจบไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยว ค่อยมีเหตุการณ์เดี๋ยวจะไลฟ์ใหม่นะครับสวัสดีครับ